อันนี้น้องแคมป์ครับใช่น้องแคมป์ไหมโอ้เอฟ
สวัสดีครับ
ซี แบบอยากให้ถ่ายมากเลยน้องแคมป์ครับผมน้องแคมป์
ครับผม
ครับผมเตรียมที่ครับผมเตรียมที่ครับ
ครับเมื่อกี้ ครับเมื่อกี้พักกันลงครับ
โอ้ตัวจริงรอไหมน้องตัวจริงรอครับสุดหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับถ้าฟังเสียงไหลนะครับมื้อนี้
ฮะบอมีไหลเนาะเราขายหน้าตา
ฮะ
เราขายหน้าตา
ใครหน้าตา
ใช่ครับผม
นี่หน้าตาบ่ดีที่จังไดบัดนี้
เสียงเสียงไม่เป็นไรเขาบอกว่าหน้าตามาก่อนเสียงฝึกกันได้ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี โอจอนชาแนลครับผมยังวันนี้ยังวันสองเอน้องสองเอน้อง
มาเบิ่งหมอลำค่ะ
ฮะ
ขี้เหยียบขี้สีก
ไปไปเขากับเขาเขาบ้านเขาด้วยกัน ไปพี่น้องไปเบิ้งมาแล้วพี่น้อง
โอ้รถ
เจียเยาบ่มา
ฮะ
เจียเยาบ่มา
เอาคือประมาณ
ฮะ ตัดคลิปให้หนูกี่อยู่หัน
มาหาอยู่บ่บ่าย
มาเอาบัว
เอาคือสิวางสัตว์
มาดิโทษครับแบบจ้ะ
ปลาได้แล้วนัดโมหมูโมมา
มาเบิ้งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศบรรยากาศไร้สดนะครับ บรรยากาศไร้สดพี่น้อง เว้ย <laughs> ใครอยู่ในนี้บ้าง นะครับ บรรยากาศไร้สดนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
ใครวะเนี่ยใครเนี่ย ทีมบ้านพี่น้องทีมบ้าน <laughs> เออทีมงานทีมงาน ทีมงานทีมงานถ้าดูบรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศไลฟ์สดพี่น้องปะนะ ทีมงานไลฟ์สดนะครับข้างในนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมทุกท่านนะพี่น้อง มันก็ต้องไลฟ์สดกันอยู่เนาะผมพามาถ่ายบรรยากาศเลยพี่น้องเด้อ มาถ่ายบรรยากาศเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ โอ้พี่น้อง บรรยากาศเบื้องหน้าเบื้องหลัง โอ้เบาหน้าอย่างเนาะ อย่างเนาะเบาหน้า อย่างเนาะ
เรื่องแดงมูอยู่
<laughs> แอบถ่ายไปลองแอบถ่าย ทีมงานของเรานะครับ ทีมงานของเรา ทีมงานของเราทีมงานของเราฮะ
อนุมัติ อนุมัติเชิญน้องกับกลุ่มโยมกิน
เสียต้ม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  เสียต้มโอ้ เสียเสีย เออเสียเสีย
แกเล่นบอลน้ำจิ้ม
สวัสดีพี่น้องนี่
แกเล่นบอลน้ำจิ้ม
บอลล้านสิเบิร์ด
โอ้คือสุดแดงครับพี่ครับ
อะไรกันครับ
สุดแดงครับพี่
พอค่ะครับพอค่ะ
โอ้ใช่ครับ
ไอ้บ่าว
จ้า
พ่อข้าโอ้พ่อข้าคือใส่ท่องเสียใหญ่เลย
เอา
ฮะ
ซื้อร้านเนี่ยเนาะร้อยล้านเนาะ
เรา
ด้วยล้านนี้เนาะ
ซื้อร้านเนาะ
เอ้ยเสียต้อมพี่น้องโอ้แขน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 ก็เหลี่ยมมามองเนี่ย
นะ
โอ้ เสียต้อมพี่น้องแขนเหลี่ยมมามองพี่น้องเอ้ย
เอา
ภาพมาไอ้ช่วงเอียงอะไรเสีย
นี่เขาเขาไม่ได้ใช่ไหมปะ
ห่วยนี่ดิเห็นไหมเนี่ยนี่เหลี่ยม
โมเมน
มาถ่ายบรรยากาศพี่น้องโอ้ยตาต้าสวัสดีค่ะตาต้า เออเสียตอบหุ่นดีบ้างหุ่นกำแบบเป็นมัดได้สาวๆว่าไงนะสาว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 ๆนะสาว
ขายลูกศิษย์ลูกศิษย์ทั้งล่างเป็นแนวไหนเนาะบัดนี้
เอียงล่ะ
ลูกศิษย์ทั้งล่างก็สิเป็นตาแสบเนาะ
เอาตาต้าใส่ชุดอะไรนี่ อ๋อชุดอะไรเหรอ
ใส่ชุดเพลงโชว์ค่ะ
อ๋อไม่โชว์ทำไมชุดชุดชุดสวยนะเนี่ยคนก็หล่อ คนก็สวยคนก็สวยจ้ะนะ
งามซะ ระวังรอสองข้างซะ
คนก็สวยคนก็สวย ก็สวยนะจ๊ะ
สาม
บุรีบุรี
อ๋อจอนว่าไงจอนสวัสดีจอน
สาม
เฮ้ยสวัสดีจูน เอาเอาอีนี่เอาเอาอีนี่
โอ้ย
เอาเอาอีนี่ สวัสดีจ้ะน้องเพลลี่จ้า
สวัสดีค่ะเบลลี่แสงทองจ้าเตรียมตัวเต้นนะจ้า
สวัสดีค่ะจูนชาแนลค่ะแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
โอ้ยอีบอ
เอา
ใครครับเนี่ย
บีเอ็ม Official จ้า
บี เอ็ม Official จ้า พามาชมบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศข้างเวทีนี่แหละการเข้าไปกันนี่แหละประตูกันจังสิละพี่น้อง มองเขานะฮะ เซลฟี่ป่ะ ฮะ อ่าไม่ไม่ได้ขึ้นภาพเลย
ฮะ
ไม่ได้ขึ้นป่ะ
อันไหน
ไม่ได้ขึ้นป่ะ
บอบอ
ไม่ได้ขึ้น บรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง บรรยากาศด้านหน้า สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ทรงดีขนาด
ไปบอกคุณแม่แม่เต้นแน่
ฮะ
สิแพนกล้อง
เต้นเจ
บอกเขาไฟอะไรอันนี้
บรรยากาศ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 นะ วันนี้บ่ได้แสดงเขาจะเนาะเอาน้องเอ็มจ้าสวัสดีน้องเอ็ม วันนี้ขึ้นได้ยังขึ้นได้ยัง
ยังค่ะอีกหกเพลง
ยังนะรอรอรอ จ้า สู้ๆจ้า
ไปแต่งตัวอีกก่อน
ตัวเล็กน้องตัวเล็ก สวัสดีจ้าน้องตัวเล็ก ขึ้นได้ยังเนี่ย
ยัง
ยังไม่ขึ้นบอก
รอโชว์ค่ะ
รอโชว์
แม่
อ๋อ
รอเต็มโชว์
พอดีมันเพิ่งเขาจะเอาเพิ่งไรเนาะ
เพราะว่าออกฟังนี่นะก็เลยมาถ่ายที่ฟังนี่
อ๋อโอเคโอเคนะครับบรรยากาศพี่น้องข้างหลังห้องข้างหลังอ่ะเวทีไลฟ์สดของเรา ครับ อันนี้ก็จะเป็นของบอสพี่น้องของบอสเขา ร่างแต่งตัวอยู่เนาะข้างใน อันนี้น้องแคมป์ครับน้องแคมป์ไหมโอ้เอฟ
สวัสดีครับ
ซี แบบอยากให้ถ่ายมากเลยน้องแคมป์ครับผมน้องแคมป์
ครับผม
ครับผมเต็มที่ครับผมเต็มที่ครับ
ครับเมื่อกี้ ครับเมื่อกี้พักกันลงครับ
โอ้ตัวจริงรอพี่น้องตัวจริงรอรอรอ
ครับผมขอบคุณครับติดตามครับผลงานแสงทองฟินแลนด์ครับผม
ครับผมครับ มีมีมีเออ official ครับ
ตอนนี้มี
ติดตามไหมวะ Facebook หรือว่าอ่า YouTube
Facebook แฟนเพจครับเอ่อแชมป์นุติตะวันครับ ตอนนี้ยังไม่ทำ
อ๋อครับผม
YouTube นะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงรอติดตามคร
อ๋อโอเคผมโอัเคครับฝากติดตามน้องด้วยครับผม
บขอบคุณครับ ครับผม
ครับผม เสียน้อยพี่น้องเสียน้อยครับผม
สวัสดีครับผม
พูดสิมอบอะไรให้ทุกคน
เฮ้ยเสีย แมนครับผม
ขึ้นนี่ว่า
ไม่ได้คืนครับผมฟังมาแล้วอย่างเดียวครับผม
เจ้านี่ อ๋อของแรงเดียวคอยกับบ่ได้ขึ้นด้วยกัน
ครับผม ไม่ได้คืนพระเจ้าวันนี้
โอ้ยบ่ได้มาเอาก็มาวันจีนลาเป็นลงก็มานี่
ครับผม
โอเคโอเคครับสุดครับ
ไปไปละหันละหัน
ไปพี่น้อง มีภาคกันไปเบิ่ง สวัสดีจ้าสวัสดีพี่หมีด้วยครับ พี่คิงค่ะพี่คิง เอ้าลูกหอยตัวนั้น อ๋อน้องวินเนอร์ด้วยนะครับน้องวินเนอร์สวัสดีครับ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศเรามาแอบถ่ายไม่ใช่แอบหรอกมาถ่ายนี่แหละ นะครับบรรยากาศการแต่งตัวนะครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบื้องข้างหน้ากันอีกต่อนะครับผม บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศพี่น้องอันนี้อยู่ข้างนะบรรยากาศ เสียต่ำเสียซียังไงพี่น้อง มาชมบรรยากาศกันนะมาชมบรรยากาศ ทีมงานเจ้าครับ อ่าซื้อลูกชิ้นนะเสีย
ฮะ
ซื้อลูกชิ้นนะครับไม่ได้เสียไหม
ไทยลาเนี่ยครับ
ฮะ
ไทยลา
จะไหนครับจะไหน สุดยอดนะเสียเนาะสุดยอดเลย
วิ่งขึ้นในข้างวันให้คัดครับ
ไอ้ยังอ่ะ โอ้โอ้
โอ้เนี่ยช่วง
ขายเบิร์ดเลยป่ะ
เจ้าเจ้ามาขายไหมโย
โอ้ยมาขายไหมนะครับพี่น้องเป็นหนึ่งอีกหนึ่งโชว์นะครับผมก็รอติดตามอยู่ในอ่าไลฟ์สดนะซื้อตั๋วเข้าไปดูนะครับผมที่นาริตาไลฟ์พี่น้องหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาท โอ้พูดได้มัน ตกใจ
ไปถ่ายกับผู้บ่าวมากวะค่ะ
ฮะว่าเลย
แบบรอ
มันรอจริงอยู่บ่
รออีหลี
ผู้ผู้หญิงหรือผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ตัวจริงแบบหล่อมากเลยอะ
ฮะโอ้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งลูกสาวข่อย
เอาอยู่ร้อยไปถ่ายตรงไหนตรงไหนมาล่ะ
ไปอยู่ในห้องไปอยู่ในห้อง
เหรอ
สวยสวย
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศไลฟ์สด บรรยากาศไลฟ์สด
น้องพลอยน้องพลอยมาเปลี่ยนกิ๊บขาลูกมานี่มา
เสียต้อมครับวันนี้เต็มที่นะครับ เต็มที่ครับเต็มที่ไลฟ์สดเอา
เอายังไงวะ
ฮะ
เอายังไงวะ
ไว้ ไม่ไหวแล้วกินลาบเป็ดว่าไงดิเสียบ้างละ กินอะไรอย่างไรเลยกินลาบเป็ด ทีมงานครับทีมงานทีมงาน พี่น้องในภาพหาสุดหรอสวัสดีครับสุดหล่อสุดหล่อไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับถ้าฟังเสียงไหลนะครับมื้อนี้
ฮะบอมีไหนเนาะเราขายหน้าตา
ฮะ
เราขายหน้าตา
ใช้หน้าตา
ใช่ครับผม
หน้าตาบ่ดีที่จังไดบัดนี้
เสียงเสียงไม่เป็นไรเขาบอกว่าหน้าตามาก่อนเสียงฝึกกันได้
โอ้
อ่าเขารอไว้ก่อน
เอาจังสั่นบ่
อ่ารูปรอนะโอ้ยหัวจังเนาะเดี๋ยวจะนอนกับมี่ยังแบงแดงๆมาเต็มข้อมาเนาะเอ้ยน้องตุ้ยน้องตุ้ยฝากเชียร์น้องตุ้ยด้วยนะครับผมแสงทองฟินแลนด์นะจ๊ะ
ครับผม
ครับผม
สู่ต่อไปครับผมปีหน้าสร้างบ้านนะครับผมเก็บเงิน
เต็มที่ อ่าโอ้พี่อยากสร้างมาแล้ว
ครับ
ยินดีด้วยกับน้องนะครับผมยินดีด้วยกับน้องด้วย
เดี๋ยว อีเสื้อจะขึ้นบ้านใหม่อยู่
ฮะ
เดี๋ยวอีเสื้อจะขึ้นบ้านใหม่หรอ
โอเคผมไปนอนไอ้สัญญาว่าไปนอน
ก่อนมันเกิดผม
ฮะไม่ปะ
ก่อนเดือนก่อนเดือนมิถุนายน
ตรงส่วนไหนเลยเพราะว่ามันมันมันมาส่วนไหนกันสิซับแดงไปเนาะ
แม่นตั้งเป้าหมายเรา ตั้งเป้าหมายเราต้องเห็นมันได้
โอเคโอเคมีเป้าหมายพุ่งชนนะครับ
ครับผมลุยลุยลุย
โอเคสู่เต็มที่ลุยครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคครับผมโอเคพี่น้องสำหรับวันนี้ก็
อ้าวเล่นเกมกันนี่
อ่ะปิดคลิปไปข่อยนะ
ฮะเอา
ปิดซองข่อยนะ
ส่องยังนี่
ห่วยโอ้เจ้าเลยนะ
ส่องโอเจ้ามากี่วะ
เออ
โอเคค่ะพี่น้องส่วนซืนห่อแซวมือนี่
เราไม่ได้ไปแกล้งเราซื้อเราเราไปถ่ายคลิปวันแล้วสิปิดเลยวันนี้
ไล่สด อีหยัง
อาทิตย์นึงเราถ่ายทีหนึ่งเนาะสองเรา
อย่าลืมติดตามน้องพ้อยแม่เพ่นเด้อค่ะแล้วก็บ่าวนอนนาชาแนลพี่น้อง
ถ่ายคลิปมาเลยไอ้มาเลยมาเลยคลิปมาลงอ่ะ
อะ
ลงมาเลยคลิปอยู่อ่ะ
อาทิตย์ละเทือ
โอ้โอเคไปลองโอเค
โอ้ย ฝากไปติดตามไปด้วยค่ะ ฝากช่องโอ๊ตเย้า
อ่า
เอฟ ซี โอ๊ตเย้าไปติดตามช่องน้องพลอยแม่เพ็ญน้ำค่ะ
จ้าโอเคครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะ อย่าลืมติดตามโอ๊ตเย้าชาแนลแล้วก็บ่าวนอนนาชาแนลแล้วก็น้องพลอยแม่เพ็ญนะคะแล้วก็น้องกี้ชาแนลค่ะโอ้ยหลายช่อง
อย่า อย่ามาอย่ามาคิดอย่ามาคิดกันคานให้ปิดให้เลยเนี่ยโอเคไปลองลาไปก่อนผมเจอกันไหม
<laughs> ชวนนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอกันไหมครับเจอกันไหม